นี่เลยซื้อสดไม่มีแวตต่อรองได้นิดหน่อยด้วยนะสำหรับ Honda Jazz จี ดี รถบ้านเทิร์นมาพี่ รถบ้านเทิร์นมาคันนี้สีขาวสวยเลยจัดทรงแต่งหล่อให้เรียบร้อยแล้วนะพี่นะนี่แม็ก พี วัน สวยๆเลยนะแม็ก พี วัน สวยๆเลยเดี๋ยวไปชมรายละเอียดตัวรถพร้อมๆกันนะพี่ ว่ารถคันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับเซลล์มินทออโต้อีกแล้ววันนี้ผมมากับ Honda Jazz จี ดี หนึ่งจุดห้า วี พี่ รถปีศูนย์เจ็ด นะเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หากคุยถูกใจถูกคอลดได้นิดหน่อยนะพี่นะอย่าต่อเยอะนะเดี๋ยวผมขาดทุน นะครับก่อนไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อ้ามาที่รายละเอียดด้านหน้าก่อนเลยพี่ โคมไฟหน้าสวยแบบนี้เห็นไหมรถปีศูนย์เจ็ดก็จริงนะรถปีศูนย์เจ็ดก็จริงแต่ว่าไม่มีรอยหินกระเทาะหรือรอยแตกร้าวเลยโคมใสๆไปเลยพี่ โคมใสๆไปเลยช่วงลงช่วงล่างดูให้ใหม่หมดแล้วนะพี่ ช่วงลงช่วงล่างดูให้ใหม่หมดแล้วนะ นี่เลยดูแม็ก พี วัน แบบนี้เลยพี่ จัดทรงมาแล้วนะ จัดทรงมาแล้วพี่นะแม็ก พี วัน สวยๆเลยยางมิชลินด้วย นี่แล้วยางมิชลินไปใช้แบบนี้เลย นะนี่เลยดูซุ้มล้อใหม่ๆแบบนี้ไปเลยพี่ซุ้มล้อใหม่ๆแบบนี้ไปเลย นะแล้วก็ในส่วนนี้ก็มีกาบข้างนะครับ ที่เป็นลายเดียวกับตัวรถแบบนี้นี่ตรงแบบนี้เลยแล้วก็กาบกาบตรงกลางประตูนะครับ ผมนะแล้วกาบด้านล่างตรงนี้ นะส่วนกระจกมองข้างก็ นะปรับมือเอานะปรับมือเอาแบบนี้เลย นะครับปีศูนย์เจ็ดนะนี่กระจกแท้นี่กระจกแท้ด้วย นะกระจกแท้หมดเลยนะกระจกแท้ฮอนด้าเลยนี่ นี่กระจกแท้ฮอนด้าแบบนี้เลยพี่นะแต่ผมพาดูภายในกัน แต่ผมพาดูภายในกัน นี่ครับคอนโซลนะพลาสติกตัดกับตรงนี้จะเป็นผ้านะสวยๆเลย ตรงนี้เป็นผ้าสวยเลยพี่ นะแล้วก็เบาะทรงดีๆทรงสวยๆเลยนะเบาะทรงดีๆทรงสวยๆแบบนี้เลยนะเบาะไม่ขาดนะ ไม่ปริด้วยดูตะเข็บตะเข็บ ใหม่จริงคันนี้นะ บอกเลยว่าใหม่จริงใหม่มากนะ แล้วมีคอนโซลเก็บตรงนี้ด้วยนะ หรือว่า นี่ลิ้นชักเก็บตรงนี้ มีให้เลยนี่แบบนี้เลยพี่ นะภาษีภาษีจะต่อให้ใหม่นะภาษีภาษีต่อให้ใหม่ นะมีที่วางแก้วนะเกียร์ออโต้นะคันนี้ เกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะเดี๋ยวดูโครงสร้างกัน นะดูโครงสร้างกัน นี่เป็นไงครับรถปีศูนย์เจ็ดแต่ดูโครงสร้างนะพี่ เม็ดองเม็ดอาร์เรียงแถวให้แบบนี้เลย นะเม็ดองเม็ดอาร์เรียงแถวให้แบบนี้เลยพี่นะสวยมากคันนี้นะบอกเลยว่าสวยมาก นะใครหาอยู่รีบมาจัดไปได้เลยนะใครหาอยู่รีบมาจัดไปได้เลยดูประตูประตูนี่ ดูเม็ดอาร์ที่ประตูประตูนี่เป็นไง เฟี้ยวบอกเลยว่าเฟี้ยวมากนะครับผมนะแล้วฟิล์มนี่เป็นไงเป็นแบบว่า ประหลอดด้วยนะฟิล์มเป็นประหลอดแบบนี้เลยนะเดี๋ยวมาดูที่เบาะ นะอ้าวล็อกได้แล้วแป๊บนึงครับพี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูภายในด้านหลังกันเพราะนั่งด้านหลังด้านซ้ายกันพี่ นี่เป็นไงดูเบาะทรงดีๆเลยนะพี่นะเบาะไม่มีขาดเลยนะใครมีงบประมาณแสนกว่าบาทนี่มาลองมาคุยกัน นะไม่ต้องถึงหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทหรอกนะซื้อสดจับไปได้เลยเนี่ยเอารถกลับบ้านไปได้เลย นะเอารถกลับบ้านไปเลยพร้อมโอนให้เลยนะพี่นะพร้อมโอนให้เลย นะนี่ดูบนตรงประตูเห็นไหมว่าพี่ไม่มีขาดไม่มีอะไรเลย น้ำใหม่มากๆนะ ยังใหม่มากๆอยู่เลยนะพี่นะนี่เป็นไงครับนะแล้วดูโครงสร้างกันต่อ นี่พี่ดูโครงสร้างนี้ นี่เป็นไงครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเรียงแถวให้แบบนี้เลยนะพี่เม็ดองเม็ดอาร์คเรียงแถวให้แบบนี้เลยนะถือเป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะพี่นะถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคัน นะครับนี่เลย เหลี่ยมคมสันอยู่ครบๆแบบนี้เลยพี่ เหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้ไปเลย นะป้ายทะเบียนได้ห้าแปดศูนย์ศูนย์ไปใช้พี่ป้ายทะเบียนได้ห้าแปดศูนย์ศูนย์ไปใช้แล้วมาดู โครงสร้างด้านหลังกันต่อพี่ ความเดิม นี่นะน็อตเดิมโรงงานแบบนี้เลยพี่น็อตเดิมโรงงานแบบนี้ไปเลย นะโช้คเชิร์ประตูหลังใช้งานได้ปกตินะครับ นะโช้คเชิร์ประตูหลังใช้งานได้ปกติเลยเซ็นเซอร์หลังมีให้สองจุดด้วย นะเซ็นเซอร์หลังมีให้สองจุดด้วยนะครับไปเลยนี่เอาแบบนี้ไปเลยนี่ยางลงยางอะไรแม่แรงเครื่องมือครบๆเลยนี่ดูแนวโรงงานพี่ นะ รถปีศูนย์เจ็ดพี่ เดิมมาก ต้องบอกแบบนี้ว่าเดิมมากเลยนะพี่ดูเม็ดอาร์ที่ประตูหลังนี่ไหม พี่ดูเม็ดอาร์ที่ประตูหลังไหมโอ้โห สวยจริงๆนะจ๊ะจะบอกให้ สวยจริงนะจ๊ะจะบอกให้พี่นะ แล้วก็ในส่วนของโคมไฟด้านในก็รมดำแบบนี้มาให้ด้วย นี่รมดำแบบนี้มาให้ด้วยพี่นะเดี๋ยวมาดูที่อ่าล้ออีกแล้วนะเดี๋ยวไปเปิดเลยเร็วๆเลยไม่กดท็อปด้วย ไม่กดท็อปด้วย นี่ นี่พี่ดู แท้นะ กระจกแท้ฮอนด้าทุกบานเลยนะ นี่พี่ดูเบาะหลังด้านขวากันบ้าง เป็นไงครับเบาะไม่มียุบทรงไม่มีเสียนะพี่เบาะไม่มียุบทรงไม่มีเสียนะพี่คันนี้ เห็นไหมดูตรงประตูประตูนี่ไม่มีซีดหรือแตกรายงานเลยมาดูโครงสร้างกันต่อ นะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันต่อ นี่ไงพี่ดูเม็ดองเม็ดอาร์คนี่เรียงแถวให้แบบนี้เลย นี่เม็ดองเม็ดอาร์คเรียงแถวให้แบบนี้เลยพี่นะ โอ้โหสวยมากเบาะเบอร์ไม่มีขาดนะ เบาะไม่ขาดนะพี่ออกไปพี่ใช้งานได้เลยนะพี่นะราคานี้นะหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทพี่ นะพี่ออกไปพี่ใช้งานได้เลย นะนี่พวงมาลัยได้พวงมาลัยแบบ multi นะทั้งซ้ายและขวาเลยด้วย นะดูหน้าจอเรือนใหม่นี่โอ้โห ไม้สองแสนนะคันนี้ไม้สองแสนไม้แท้นะถ้าเปรียบตามปีเนี่ย นี่ เปรียบตามปีถือว่าใช้น้อยมากแอนะล็อกด้วยนี่เบาะปรับแบบแบบนี้เลยดูเบาะคนขับก่อน ดูเบาะคนขับก่อนเป็นไงโอ้โหเฟี้ยวฟ้าฟ้าต้องบอกแบบนี้เลยเฟี้ยวฟ้าว่าแต่ผมเปิดห้องเครื่องไว้ก่อนเดี๋ยวพาไปชม ดูบานพงบานพับ ใหม่มากยังใหม่อยู่เลยปีศูนย์เจ็ดเองไม่ปีศูนย์เจ็ดเลยนะโอ้โหดูพี่ดูเม็ดอาร์คดูผ่านคนขับ นี่รับประกันได้เลยนะรถคันนี้ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือ หรือตัดต่อโครงสร้างเลยนะพี่หรือตัดต่อโครงสร้างเลยนะพี่ โอ้โหเป็นไงเฟียวฟาวมะพร้าวแก้วต้องคันนี้แหละนะ ดูซุ้มล้อหน้าขวาก่อน พี่ดูซุ้มล้อหน้าขวาเป็นไง เฟียวเฟียวฟ้าวแบบนี้ไปเลยเฟียวเฟียวฟ้าแบบนี้ไปเลยนี่พี่ดู โอ้โหงานเหลี่ยมผมสั่นครบๆไปสินะเหลี่ยมผมสั่นครบไปเลยเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะครับพี่นี่เลยครับห้องเครื่อง เป็นไงครับไม่มีน้ำมันเยิ้มหรือรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้ไปเลย ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้ไปเลยพี่ นะดู ยาแนวโรงงานดูน็อตเน็ตฝากระโปรงฝากระโปรงนะพี่ นะโอ้โหแล้วที่สำคัญดูติ๊กเกอร์ตัวนี้ยังอยู่เลย ติ๊กเกอร์ตัวนี้ยังอยู่เลยพี่นี่ดู นะเขาเรียกว่าตาปลานะถ้าคนขับของคนดูรถนี่ตาปลาสรรหาเรียกนะเขาเรียกสรรหาเรียกเหมือนกันนะ นี่ดู นะปีศูนย์เจ็ดนะตามนี้เลยตามนี้เลยสวยๆออกไปใช้งานได้เลยเอาออกไปใช้งานได้เลยพี่แผ่นกลางความร้อนก็ยังมีให้พี่เดี๋ยวผมปิดฝาโปรงสักครู่ นะใครหาอยู่มาจัดไป ใครหาอยู่มาจัดไปเลยพี่คันนี้นะ Honda Jazz จี ดี หนึ่งจุดห้า วี ปีศูนย์เจ็ดพี่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทคุยถูกใจถูกคอลดได้อีกนะมาคุยกัน มาคุยกันพี่นะสนใจโทรเบอร์ศูนย์แปดหกสามสี่เจ็ดห้าสามสี่หนึ่ง ผมเซลมินพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ